สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับครับทุกประเทศนะครับพี่น้อง หลังจาก พายุไปแล้วครับออกจากแล้วออกจากเกาหลีแล้วครับตอนนี้ครับพายุพี่น้อง ภารกิจเฮามื้อนี้พี่น้อง หลังจากเมื่อวานเนี่ยครับ รื้อแตงออกแล้วครับรื้อแตงกวาเสร็จแล้วครับวันนี้ก็ ถอนหญ้าครับ พี่น้องเบิ่ง หญ้ายังมาโผดมาโพย รื้อรื้อแตงกวาเสร็จแล้วก็วันนี้ก็ถอนหญ้านะครับ ถอนออกพี่น้อง มีอยู่หาเฮาครับโอ้โผดโพพี่น้องหญ้า ถอนออกแล้วก็สิ หว่านปุ๋ยพี่น้อง หว่านปุ๋ยนะครับ ถอนหญ้าเสร็จแล้วก็สิหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยแล้วก็สิ รถไถมาปั่นพี่น้อง ปั่นแล้วก็สิทำการปลูกผักครับ ปั่นแล้วก็ปลูกผัก หาเฮานี่รู้สึกว่าจะ ปลูก บ้านเฮากับ ผักหอมป้อมพี่น้องสิปลูกผักหอมป้อมนะครับนี่ นี่นะครับพี่น้อง ที่ทำงานอยู่กับหัวกับสวนนี่งานประจำนี่บ่อึดผักกินครับ เฮ็ดงานกับหัวกับสวนนะพี่น้อง แต่วันนี้ ผักบ่อึดกินนี่เราก็สามารถปลูกผักเองกินได้ครับปลูกถั่วปลูกอิหยังที่ ในเกาหลีบ่มีที่เฮาซื้อนี่มันแพงพี่น้องเราก็ต้องสั่งจากไทยมาคือจั่งบักเขือแหน่ พริกเผ็ดแหน่เสร็จแล้วก็ถั่วแหน่ สามารถปลูกได้หมดครับ นี่ผมปลูกไว้อยู่จักหน่อยก็ได้กินมากนะครับ นี่พี่น้องภารกิจของวันนี้ครับเอา เบิ่งผลงานต่อไปนะครับหลังจาก ถอนหญ้าแล้วสิเพชรอิหยังต่อนะพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้ทุกคนเด้อครับที่กดติดตามขอบคุณหลายๆครับเป็นกำลังใจให้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องคันบ่มีพี่น้องก็ช่องชีวิตในเกาหลีก็อยู่บ่ได้ครับ อู้ยุงกะหลายพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตขายุงจังหน่อยกัน ปวดคือโพยเสีย อยากยุง ทั้งใดก็ฝากติดตามมาเด้อครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเบิ่งภารกิจต่อไปพี่น้องเจ็ดอีหมูใหญ่พี่น้องมัน ปนก็ได้นี่พี่น้อง ดูตัวบักใหญ่หนึ่ง เจ็ดอีโมเจ็ดอีโม มันไปไทยแม่
No.
พี่น้องนกลายขนาดนี้ วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับ
แนวเฮ็ดยากตอน ก่อนไว้เนี่ย
หลังจากพายุเขา สามวันสี่วันนะครับพี่น้อง น้ำลดแล้วครับ อากาศดีมากนะครับ วันนี้จะเห็นตะวันแล้วสี่ห้าวัน เห็นตะวันนะครับ น้ำลดแล้วพี่น้อง โอ้เหนืองาก็สวย ผักอีตูครับ ปลูกเอง คุณอนุสราแล้วเป็นผลปลูก ปลูกกินพี่น้อง ไหนไม่มีก็ปลูกกินเองนะครับ ตอนนี้ล้อเถาแก่อยู่ครับ นั่นป้าเขาพี่น้อง เขาเขาเจ้าถอกแล้วครับแม่นหมดครับแตะป้าเขา อากาศยามเช้าที่เกาหลีใต้นะครับ อู้ย่างขึ้นเขาพี่น้อง เดินขึ้นเขา ขึ้นมาไม่ได้ อู้ น้ำตก
โอ้ยไม่
เดินขึ้นเขา ขาลงใครอยู่ เก็บ แตงเก็บมะเขือเทศเหมือนเดิมครับ พี่น้อง สวยงามมากครับ ทิวทัศน์ภูเขาพี่น้อง หมอกควันครับสวยงามมาก ครับพี่น้อง ถอนหลังจากถอนหญ้ามาแล้วนะครับ ภารกิจพี่น้องถอนหญ้ามาแล้วได้มาฉีดยาต่อครับ นี่พี่น้อง ยาทั้งง่ายนึงครับ ฉีดยา ฉีดยาผักครับนอน นอนมันหลายพี่น้องนอน นอนกินผักหลายครับฉีดยาฆ่านอน <laughs> พี่น้อง นี่ครับ ทั้งหมดง่าย อันนี้จักลิตรห้าร้อยลิตรพี่น้องแต่ว่าเขาฉีดแค่ สองร้อยห้าสิบลิตรครับเพราะว่าเฮา มีอยู่สิบสองห่อพี่น้องยาวกว่าดูพูนครับ ฉีดพี่น้องนี่นะครับเครื่องฉีดยาเขาก็ตัวเก่าครับ ตัวที่ผม คลิปก่อนให้เบิ่งนะพี่น้องนะครับ เครื่องฉีดยาพี่น้อง ดีคักครับ บ้านเขาก็สิมีดอกที่ครับนี่ มันท่านในมีประจักษ์ ฉีดยาครับ สำหรับฉีดในห้องสิพี่น้องมันสิจานออกหมดเลยครับดีครับครับพี่น้องเบิ่งฟังผลครับ เบิ่งนะพี่น้อง ข้างหน้านะครับ ปรับได้พี่น้อง ปรับได้ครับเฮาฉีด เอาต่ำเอาสูง ดีครับนะครับ เครื่องนี้ราคาผมถามตะเกียร์เท่าไหร่ตะเกียร์ว่า สามล้านสามล้านสองแสนนะพี่น้อง สามล้านสองแสนนะครับ เป็นเงินบ้านเฮา ล้านหนึ่ง กะสิอยู่ตีทิมๆได้พี่น้องล้านหนึ่งกะสิ สองหมื่นห้าครับ แล้วแต่เรทเงินเรทขึ้นนี่ลงเนาะแต่ว่าสองหมื่นห้าเนี่ยบ่หลุดนะพี่น้องล้านละ สองหมื่นห้าครับ แต่ว่าบัดนี้สามสามล้านสองเนี่ยไล่เอาคำนวณเอาครับเท่าใด <laughs> เป็นเงินเท่าใด นะครับให้พี่น้อง ต่อไปกัน ครับพี่น้อง ผักที่เราปลูกนะครับ มันจะเป็นลักษณะ ถ้ามัน โตขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี่พี่น้อง แต่ผมก็บ่รู้คือกันว่า ผักคล้ายๆผักบ้านเราผักอีหยังผมก็บ่รู้ครับผม เปรียบเทียบบ่ได้ครับนี่พี่น้อง จะประมาณนี้นะครับผักอันนี้ครับชีกิมชีนะครับภาษาเกาหลี รสชาติมันก็จะออก หวานพี่น้อง มาลวกกินหนึ่งกินกัน นั่นครับแต่ว่า ประเทศเกาหลีเนี่ยเขาสิ เอาไปทำจังไดกินผมก็บ่รู้จักครับผัดผัด ผัดกัน ผัดเส้นน้ำมันพี่น้อง นะครับ จะออกลักษณะนี้เนาะครับ แต่มันใหญ่มากนะพี่น้อง ผมก็เปรียบเทียบว่าได้ว่าบ้านเขาผักคล้ายๆผักเอียงนะครับ นะครับ ผักชีกิมชีนะครับ เปรียบเทียบว่าได้ว่าบ้านเขาจะ เปรียบเทียบกับผักเอียงนะครับ งามนี่พี่น้องนะครับ เห็นหมดครับอาลาดนอนลงเดี๋ยวสิฉีดทำการฉีดนะครับคุณพี่น้อง เอาลงไปพูดหมองทางยาที่ผม เบิ่งที่แรกก่อนนะครับผมมาฉีดข้างบนลงมาก่อนนะพี่น้องฉีดลงไปหาทางยา มีสิบสองเฮานะครับ นอนมันกิน นอนกินพี่น้อง ฉีดขานะครับ นอนกินพี่น้อง หลายๆแล้วครับ นี่นี่เห็นมันตัวนอนมัน หลายๆต้องฉีดยานะครับพี่น้อง ไปเบิ่ง เอาไปนะครับ เป็นยังไงฉีดให้เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง ผมเสร็จภารกิจแล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับ รอกลับบ้านพี่น้อง แกมารับนะครับ นี่พี่น้องชมวิวทั้งคุณครับ สวยงามครับรอแกกลับมารับ เวลาหกโมง หกโมง หกโมงครึ่งนะครับประเทศเกาหลีพี่น้อง โอ้ ชมวิวนะครับพี่น้องงามครับนี่ รอพ่อแก่มารับนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับเด้อ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับที่ คอยเป็นกำลังใจให้ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับเนาะสวัสดีครับ